กูไปเห็นจ่าแอคเสิร์ฟแม่งทำไมมันเสิร์ฟแรงจังวะ
เออแต่แม่ง
เสิร์ฟข้างเท้าอ่ะ
แม่งมันบอกไปทางมันก็ดีกว่าแต่ว่า
เออ แต่เอ็มเอ็มเมสกีน่ะไอสัตว์แม่งมาเสิร์ฟข้างแต่แม่งลูกแม่งเรียบเน็ตตลอดเลย แต่เจอซัมติงมันเตะสูงมากเลย เตะซ้าย เกือบชนะเก่งกับบอลรอบนั้นนะ
โดนเกี่ยวไหม
อืมถ้าบรูเกี่ยวนี่โอ้โห
มันจานตั้ม โอ้ถูกบอกมันเลยที่เงี้ยว
เนาะ
โดนเกี่ยวปุ๊บโดนเตะไทยอีกโอ้โหก็เจ็บใจอ่ะ จานตั้มนี่ว่าตัดช็อตสุดท้ายเอาแน่บอกเลยตัดเป็นเท่เลย
เออ เอ้า
มีแต่คนแก่ด้วยนะคนนี้อะไรอ่ะ เออ สิบห้า
โอ้ยแต่ต้องกูโดนอีกแล้ว
สิบห้าล็อกไหม ล็อก ทำอะไร
สามลูกแล้วสามลูกแล้ว เดี๋ยวต้องกลับไปศึกษาแล้วนะรอบนี้
คนหลังไง
เฮ้ย มาวะ ผมไม่เก็บไปฝันเลย แจ็ค
เฮ้ย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
หนึ่งศูนย์ จะหยอดหรอ
เอาได้
เฮ้ยหยอดลูกแรกไอ้เหี้ยทำไม
ได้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 
สองศูนย์ โอ้ยสบายว่ะแจ็คแบบนี้
โอ้ยสิบห้าศูนย์เอาเถอะ
โอ้โห
อ๋อ เราต้องได้สักแต้มเนี่ยจาน
ศูนย์สอง
ได้ก่อนอ๋อ โอ้ย เฮ้ย
สองศูนย์
จานพาเราจริงแล้วเราอะ
เฮ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
สามศูนย์
โดนมันแล้วจานอะ
ว้าวสรีศูนย์เหนียวทุกคน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้สบายว่ะแบบนี้
แจ็คมันเสิร์ฟดีวะ
ไอ้ที่จะไปเริ่มจะไปกลับบ้านนะ
เหี้ยเป็นหลุดเป็นหลุดเลยวะ
สรีศูนย์
โอ้โหเหี้ยลงเฉย ไป โอ้โหเจ๊ โอ้โห
เฮ้ยห้าศูนย์มาเตะไทยกูเลย ห้าศูนย์แล้วนะจ๊ะ
ไอ้สัตว์มึงจะมาเสิร์ฟดีตอนนี้ก็ไม่ได้นะ ไอ้ห่า
จะมีชิบหายไม่ต้องเหนื่อยเลยวันนี้
มาลองมาไหม
ล็อกหรือล็อกหรือ
งั้นโอ้ยเอาคืนเหรอ
มาโดนโดนโดน
โดนมันอีก ไอ้กัน
โอ้โห
โอ้
โหโดนที่อะไรได้โดนโดนตะไคร้โอ้โห
เหี้ย กูไม่ได้แต้มไอ้เหี้ยแต่กูได้ตัดกำลังมึงเว้ย
โอ้เหนื่อยเลย
เอ้า
ไอ้ตัวนี้
ตัวไม่มาเหรอ
กูถามหาเลย
แม่งมาเฝ้าทุกวันทุกวันเลย
หกศูนย์
อีอะไรนะ
เจ็ดนัด
เออเจ็ดแล้วไอ้เหี้ยตั้งชื่อ
จิตดิ
เจ็ดแล้วกินดิ
ออกออก อ้าวเจ็ดศูนย์
โอ้โหน่ารักมากเลยเซตนี้ รู้สึกว่าจะเกมไวนะ
รอรอก่อนรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจันเหรอ
ไอ้เรื่องปัญหาแก๊งวันอะไรกันเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยเกือบข้ามอีก
ศูนย์แปด
มาแล้วแจ็ค จะต้องเล่นลูกบนแล้วจาน ลูกบนเนี่ยเขาก็รับได้อีกอ่ะ
ออกเลย ออกเลย
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยลูกแดงเว้ย
ไอ้กูตั้งที่จะต้องใจอยู่ใช่ไหม หนึ่งแปด เฮ้ย
โอ้ยออกลูกเลย
สองแปดต้นตีบริษัท หนึ่งเกมก่อนราคาเราไปห้าหนึ่งแล้วไง โดนเกี่ยวอีกมันเหลือ
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
สามแปด
ไอ้เหี้ย มีผ่าฟาดด้วยมั้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย จ้าลง พูดโทษจ้า
แปดสาม
จานบอกเข้ากลาง
เฮ้ยหลังหลัง
โอ้
ว้าว
ย ไอ้เหี้ยเข้าแก่เลยนั่นเลย
แม่งเอ้ยมันลงแข่งอ่ะแล้วมันทำอย่างนี้เดี๋ยวก็รอดนู่นนี่อ่ะ พุ่งเข้าที่ศอกเข้าศอกอ่ะ
เดิน
สามแปด
ไปเรายืน ไอ้ลูกนี้ไปไหนวะ
ดูดูข้างหลังกู
เอ้ย โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหดีแต่เอ้ย สี่แปดแจ็คใจ
โอ้ย ไอ้เหี้ยลูกสูงแม่งรับบ่ได้เลย
แปดสี่ เฮ้ย เฮ้ยเหลี่ยม
เฮ้ย
โทษน้อง สี่แปดจานต้อมมาได้แล้วมึง
โอ้ยเหี้ยเลย เฮ้ยไป
เฮ้ย
ไปไปได้อยู่ได้อยู่
ไม่เกี่ยวเว้ยเฮ้ยฝั่งนี้เบิ้ลเป็นนะเว้ย
เฮ้ยพี่
มันสองดอกหลับเด้อ แปดสี่
ไปกัน
โอ้
เอ
โหรอดเนี่ย
อ
ฮะ
สี่เอ็ดเลย
เออ ขอการเลยเทนนิสเลย
สี่แปด
เอ้ย
เฮ้ยเขาติดรอว่ะ
จานไป โอ้ยลูกนี้ครับ
โอ้เด็กดีว่ะไอ้สัตว์ดอกนะ
โคตรสวยโคตรสวย
แจ็คต้องเอาหน่อยละ
อยากไป
ห้าแปด
ทำไมผู้หญิงรับวะมึง
กูคิดอยู่เขาจะโดดทำเหี้ย
อะไรวะ
ห้าแปด
เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยลูกลอยจัดเลย
ลูกลอยมันลูกลอยอยู่ข้างบน
คิดว่าออกกันใช่ไหม
หกแปดแจ็คกูตามแล้วว่ะ
นี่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 
ไล่เขาหรือไล่เรา
เขาตามมาแล้วนี้
โอเค
เฮ้ยเขาฟาดแกได้ช็อตแล้วว่ะ
ไอ้กูบัง
บ้า
เออโอเค
เอ้ย เอ้ย
แจ็คโดนอีกแล้ว
กูก็แต่บอกข้ามนะ
เจ็ดแปดแล้ว
ลูกกันมาเรียบนี่นะบ่มีคำว่าแปดเท่าอ่ะ
นี่
เจ้าบอก
ที่ตัวฆ่าให้ตาย
เออมึงยกอะไรเลย
เฮ้ย
เย้ลูกออก
ไหนมึงบอกว่ามึงมีคำว่าแปดเท่า
เย้ได้เกิดแสดงไอ้ถ่ายดีพี่
ไอ้สัตว์อายตั้งแต่รอบที่นำขึ้นไปสิบแล้วไอ้สัตว์
โอ้นี่เรานำมาตั้งแปดเด้
แปดเท่า
อยากเกมมันคือสี่นะ
เก้าแปด
อี
จัดต่อมันก่อนเกมมันห้ามตัวอะไรวะ
ยอมใจเจ้าของ
มึงก็ต่อให้มันเหมือนเราต่อให้มันเอ้ยเราต่อให้มันไอ้บอกเมื่อกี้มันก็ตามมาทันไง
นี่
มันก็ได้ใจเหลือเนี่ยเราก็ตักค่อยตามทีหลังเลย
เก้าแปด
เก้าแปด เก้าแปด ไอ้ตายตาย
โอ้ก็ตาย
โอ้ยเดี๋ยวต้องเต็มได้หรอกไอ้เหี้ยแล้วกูงงนะ
อ้าว
ศูนย์แปด ถ้าตายบอกเมื่อกี้
ตาย
เหี้ยนานๆทีเราต้องเกี่ยวกันนะครับ
นานๆที อ้าว
เฮ้ย ไปคนละลูก
ใครจะไปคิดว่ามันจะ
เหี้ยหนึ่งแปดแล้ว ยังไม่ต่อเขาเยอะนะ
ไอ้แจ็ควันนี้โดนจัดเลยโดนทางจานต้อมเลย
แจ็คแม่งโดนยุแยงไปรั่ว
โอ้วันนี้ผมมีแรง
ไปหาไอ้นัทนี่แทบจะมาแตกเลยนะ
วันนี้ผมมีแรงวันนี้สดไหล
มึงปิดเส้นเลยมึงปิดเส้นเลย
ที่เอานู่นนะ
เออแม่งกินเส้นที่ผ่านเลย นั่น อ้าวเฮีย